เสนาลิง ทนไม่ไหว โผล่คอมเมนต์กลางไอจีของอ้วนรังสิต หลังโพสต์สุดทรมาน ไม่ได้ดูแลเมียชาวเกาหลีจนท้องโตถึง หก เดือนแล้วล่ะค่ะ นับเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ชาวเน็ตนั้นต่างชื่นชอบมากๆ เพราะน่ารัก น่าเอ็นดูมากๆค่ะ สำหรับนักแสดงหนุ่มอกล่ำกล้ามโต อย่างหนุ่มอ้วนรังสิตกับภรรยาสาวหน้าหมวยชาวเกาหลี หรือที่มีชื่อเรียกภาษาไทยว่ามะม่วงนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็มักจะอัดคลิปน่ารักให้แฟนคลับและเหล่าโซเชียลได้ชมกันอยู่เสมอ และสำหรับพิธีการแต่งงานของหนุ่มอ้วนและสาวมะม่วงนั้นก็เป็นไปตามประเพณีของถิ่นเกาหลีค่ะ คู่บ่าวสาวได้ควงคู่เข้ามาเพื่อสาบานรักต่อหน้าแขกเป็นสักขีพยานนับร้อยคน และก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีค่ะ เพราะว่าล่าสุดหนุ่มอ้วนรังสิตนั้นได้ประกาศข่าวดีว่าภรรยาสาวกำลังตั้งครรภ์ทายาทคนแรกแล้วล่ะค่ะ และก็เป็นที่ทราบกันดีว่าขณะนี้ได้มีไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเดิมแรกถูกค้นพบจากสัตว์ก่อน โดยเป็นสัตว์ทะเลที่มีการติดเชื้อไวรัสนี้ และอยู่ใกล้ชิดคุกคีกันกับสัตว์เหล่านี้ก็เกิดการติดเชื้อไวรัสมาอีกที โดยเริ่มจากเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนก่อนที่โควิดจะระบาดหลายประเทศทั่วโลกค่ะ โดยเมื่อไม่นานมานี้สาวมะม่วงภรรยาของอ้วนรังสิตได้กลับไปอยู่ที่ประเทศเกาหลี ขณะที่กำลังตั้งท้องแต่ไม่สามารถกลับมายังประเทศไทยได้ และจากนั้นหนุ่มอ้วนรังสิตก็ได้ปล่อยโฮมากเลยล่ะค่ะ อดเป็นห่วงภรรยาไม่ไหวหลังต้องใช้ชีวิตขณะตั้งท้องคนเดียว เพราะไม่สามารถกลับมายังประเทศไทยได้ ซึ่งหนุ่มอ้วนรังสิตนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเก่าๆ ขณะที่ไปเที่ยวกันต่างประเทศกับภรรยา และระบุข้อความว่า ทำไมนั่งดูเธอแล้วน้ำตากลับไหล และล่าสุดหัวอกคนที่เป็นสามีก็สุดทรมานหลังไม่ได้เจอหน้าไม่ได้ดูแลเมียชาวเกาหลี จนท้องโตนานถึง หก เดือนค่ะ โดยงานนี้หนุ่มอ้วนรังสิตก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า คิดถึงคนรักเป็นเรื่องที่ดี แต่คิดถึงเขาแล้วไม่ได้เจอเป็นเรื่องที่ทรมาน รูปไม่ใช่ แต่ฟีลลิ่งมันใช่ อีกทั้งงานนี้พิธีกรอย่างเสนาลิงก็ทนไม่ไหวโผล่เข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีค่ะ หลังจากเห็นโพสต์สุดทรมานของหนุ่มอ้วน โดยเข้ามาคอมเมนต์ว่าอ้วนโอเคนะ ได้มีการเข้ามาสอบถามน้องด้วยความเป็นห่วงค่ะ ยังไงก็ตามทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มอ้วนและสาวมะม่วงด้วยค่ะ